สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง
สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง มีมี่ทับ channel นะคะ
มีมี่ทับ Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะล่องแม่สูตรคูณ แม่สอนจนถึงแม่12นะคะ
สองนะคะ
แต่เราต้องจับฉลากด้วยนะคะ ว่าเราจะได้ท่องแม่ไหน
ถ้าใครท่องผิดก็คือโดนปะแป้งโอเคไหมคะ
ปะแป๊กตรงไหน
โอเค
อยู่กับแม่เลยนะคะ แล้วโอนิรันตาแปะก่อนว่าใครจะ
โอน้อยออกเรียกว่าโอน้อยออก
โอ
โอน้อยออก
บ้านหนูเรียกโอนิรันตาแปะนะคะ
<laughs> โอเคค่ะ
โอน้อยออกก่อน ใครไม่เหมือนเพื่อนได้จับสลากเป็นคนแรก โอเคไหม
นี่คือฉลากเรา
มากะ กลับมา นี่คือจากฉลากของเรา
โอ้
มา
โอ้น้
โอน้
กราฟเข้ามา
อย
อย
ใกล้ๆหน่อยไม่เห็นกราฟครับ
ออก มา
โอ้น้อย
น้อยออก
ใครจับคนแรกพี่มี่
ก็หนูก็ได้ท่องคนแรกเลยสิ ใช่ไหม
<laughs> อ้าวใช่หนูต้องจับว่าหนูจะได้ท่องสูตรคูณแม่ไหน
ใช่อ่ะ
ไม่เอาอะหนูตื่นเต้น
<laughs>
ตื่นเต้น
เอา อัน
ให้อยู่บนมือแม่นี่กันเลย
ได้แล้ว
เปิดมาค่ะ
แม่สอง
แม่สอง <laughs> โอ้ยก็โชคดีเด้อ อ่า
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 20 2 11 22 2 12 24 แม่สองมันง่ายอะหนูดีใจอะ
โอเค ใครคนต่อไปปากกระเป๋ายิง ชุบ
ทำไมและแม่ขาวนี้ไว้ไหนคะ
โอ้โห
เอามาให้แม่เอาอันเดียวครับ
เอาไว้กองไว้ตรงนี้นะ
แม่11
ไหนขอดูไหนขอดู
เอ้าคนแพ้ไม่ใช่เหรอ
11
คนแพ้หรือคน
อ่ะให้น้องก่อนก็ได้ค่ะให้น้องก่อน
11 1
11
อ่ะไม่ใช่มานั่งใกล้ๆครับไม่เห็นกราฟครับ
11 1 11 11 2 11 1 11 11 2 23
22
โดนปะแป้ง
มาโดนตักแป้งแล้ว
โดนปะแป้งโดน
จะถือกล้องให้คุณแม่
อาแจ็คกี้กับพี่มี่ปะแป้งอ่ะ มือมาหลับตานะจะปะแค่ไหนก็ได้แล้วแต่คุณนะ
แล้วปากคนละสองคนเหรอ
เอา1 ล้าน
ปะให้น้องค่ะคุณน้องนั่งตรงกำแพงค่ะคุณน้องค่ะ
แม่ใส่ของคนเลยเหรอ
ทั้งสองคนค่ะไม่ต้องแย่งกันค่ะ
ไอ้กี้รับก่อนเลย
หลับตาค่ะหลับตา
ตาหลับตา
หลับตามันจะเข้าตา
หลับตา
หลับตา หลับตา ทาคอก็ได้
โปโปโปหอมหอมนะโอ้
พอแล้วค่ะ พอแล้ว
มือตายได้แล้ว
เอาใครจะเป็นใครจะท่องแม่11ช่วยน้อง
พี่เอง
พี่แจ็คกี้ใช่ไหม
ใช่ถ้าพี่จะกินไม่ได้พี่ก็โดนปะแป้งเหมือนน้องนะก็เตรียมตัว
ถ้าพี่แจ็คกี้ไม่ได้
และเตรียมใจได้เลย
ถ้าพี่แจ็คกี้ไม่ได้
มานั่งฟังกินกาแฟกัน
ต่อไปก็พี่มี่ช่วยนะ
ใช่ค่ะ ก็มานั่งกินกาแฟ มา
แม่11 เชิญครับ
11 1 11 11 2 3 12 10
<laughs> มา
ดูหน้าก็สิคะเยี่ยมเลย หนูเอามือเดียวพอ
เอาสองมือเอาเยอะ
ไอกี้หลับตานะ
กราฟเริ่มก่อนกราฟเริ่มก่อนเลย
หลับแต่เดี๋ยวเข้าปากปิดปากไว้ด้วย อย่าใส่จมูกอย่าใส่จมูกนะจะเข้าจมูกนะ
จะเป็นยังไงอ่ะแล้ว
โอเค
มือตา
อ้าวพี่มี่ช่วยจ้ะแม่11จ้า
แม่น้องเอาแป้งออกทีนี้ห้ามเอาแป้งออกนะ
11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 40 41 5 50 51 6 60 61 7 70 71 8 80 81 9 90 91 11 110 11 11 121 11 12 132
Oh yeah
หนูเก่งอะหนูเก่งเกินไปอะหนูเก่งเกินไป
อ๋อต่อไปจะกี้
แม่งงอะไรอ่ะ
แม่งงแม่งง
แล้วมานั่งที่กระแพง ได้เลยอะไรเลข
แม่ไหนขอดูค่ะ
ยังจะมาเราปอกแป้งอีก
สี่นะคะ
โอเค
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36
ที่ 8 32
40 เป็น40 41เป็น44 42เป็น60 42เป็น48ดีวะ
ขอไปหน่อยนะ
อ้าว
เฮ้ยไอ้กี้
พอเยอะๆพอ
ไม่เยอะเอาพอดีครับหลับตานะ ทาลงนะ
จะผ่อน
ปิดปากปิดจมูกด้วยหลับตา ห้ามทำรุนแรงทำค่อยๆทาค่อยๆห้ามรุนแรงครับ
ปิดปากปิดจมูกเร็ว
โอเค
ยังไม่หมดยังไม่หมด
พอแล้วเป็นไร
พออย่าทำพี่แกล้งพี
สะใจเหร่อ
<laughs> ใครจะช่วยไอ้แจ็คกี้
ต้องทับ
กองทัพเอาจ้ะ
4 1 4
กามานั่งที่กำแพง
4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 30 42
4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41 เป็น44
กองทัพกองทัพต้องพี่โดนปรับแป้งจ้า
ดูได้พี่แจ็คกี้นะครับโดนสองเต็มๆเลยครับเนี่ย
เออ
42ไม่ใช่48
โดนจ้าหลับตาจ้าหุบปากด้วยจ้า
แล้วก็ไอ้กี้สะใจไหมล่ะ
ห้าม ห้ามลูบแป้งออกนะจ้าเพราะว่าเราจะ ดูตอนท้ายคลิปจ้าหลับตา
ครับ
โอเค
มีอะไรหรอ
น่ารักมากจ้า
มือตาได้ มือตาได้
ตุ๊กตาไหน
เป็นไหน
เอาเมื่อกี้แม่อะไรแม่อะไรแม่อะไรนะ
มือตา แม่สี่
แม่ซีอ่ะพี่มี่แก้ตัว
โอ้ยหนูก็ต้องโดนสิ
จ้าถ้าช่วยไม่ได้
4 1 4 4 2
ไม่เป็นไรพี่โดนสอง
18
อะไรนะคะ
4 2 18
ไม่ 42อะไรอ่ะ
พี่มี่ 428จีทำไมไม่
428เหรอ
อ่ะพี่มี่มา
หนูเอาเลขหนึ่งมาจากไหนวะ
เอาพี่มี่โดนจ้า
อ๋อมาจากแคมโพลีนไง
ให้พี่มี่จ้าให้พี่มี่จ้า
แต่ดีนะหนูโดนครั้งเดียวซูนี้โดนเยอะ
หลับตาจ้าหลับตา หลับตาเอามือออก
ใครเริ่มก่อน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 
ให้พี่แจ็คกี้ให้พี่แจ็คกี้เอาหลับตา
ต่อนะครับหาเบาๆไม่
ทาเบาๆเอากองทัพ
หน้าตัวเอง
เบาๆออกมาวันนี้นั่งดีๆ อ่ะแม่จะท่องให้ฟัง
เป็นยังไง
กันนะคะ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40 เป็น 40 41 เป็น 44 42 เป็น 48
โอเค
พี่ห้อง60 เฉยอ่ะเจ็บจริงๆง่ายแต่พวกเราลืมใช่ไหมก็ใช่ไหมไอ้กี้ใช่
ง่ายไหมจ๊ะ อ้าว ต่อไป ใครคะ
น้อง
พี่มี่
พี่ทำเหรอ
กองทัพจับไปแล้วไงครับ
อุ้ยหนูตื่นเต้นนะ
พี่มี่แล้วก็กองทัพแล้วก็
ไอ้กี้
โอเค
อยู่แล้ว
ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว <laughs> หอมกันทั่วหน้าก่อนนอน
นักชนะ เนี่ยแหละค่ะ อะไรเหรอ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นคะคุณเนอะ
แม่ผมคือแม่ที่หนูเกลียดที่สุด
<laughs> ไหน โอเค อ่ะเริ่มค่ะนั่งดีๆนะคะ
หน้าเหมือนเดิมยัง 6 8 48 6 9 51 6 7 เป็น 6 8 6 11 เป็น 66 6 12 เป็น 72 โอ้ยเก่งอ่ะ
คิวต่อไป
หน้าเหมือนเดิมยัง
คิวต่อไป
กองทัพ ไปจับฉลาก
หน้าเหมือนเดิมไหม
มันหน้าเหมือนเดิมเลย
คือกติกาก็คือไม่ให้ลบแป้งออกอะครับ
ใช่
แล้วก็ลบออกก็
เป็นไร ห้า แม่ห้า
ไหนขอดูครับโอเคแม่ห้าครับท่องแม่ห้าครับ
5 1 5 5 2
ห้าสอง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ห้าสองพี่ช่วยก็ได้พี่ช่วยก็ได้5 1 5 5 2 15 35 5 4 25 5 25
5 4 25 5
พอแล้ว
5 30 5 7
25 5 7 35 5 8 40 5 9 10 15 50เป็น50 50เป็น55 52เป็น100
52เอา100 52เป็น
60
60 60 60 60
ครับอย่าทำ
รับโดนอีกแล้ว
โดนปะแป้งค่ะโดนปะแป้ง
แต่พี่จะบอกค่อยๆนะ
ค่ะค่อยๆแตะแตะหน้านะคะ
เดี๋ยว
กองทัพหยุด กราฟมาอยู่ตรงนี้
นะคะ ไปนั่งติดกำแพงครับ
กราฟมานั่งติดกำแพงกราฟชอบเดินไปเดินมาจังเลยเนี่ย สองคนนี้
มาจ้า ปะแป้งปะค่อยๆกันนะจ้า ปะค่อยๆกันนะจ้า
เฮ้ย ทำไมปิดหน้าไว้นะแล้วพี่ทาคอทานี้แล้วก็ทานี้
โอเค ไม่เข้าตาไม่เข้าตา
กราฟพี่จะไม่ทำให้เข้าตาเปิดหน้ามา
ทาคอทา
แมวเหมียว
หน้าผากน่ารักคิค
แม่เหมีย ว จมูกูแมวเหมียวไป แมวเหมียว เอาตรงปาก ยังไม่หมดเลยแมวเหมียวเสร็จแล้วก็ต้องเป็นหน้าแมวเหมียวเป็นสีน้ำตาล เสร็จแล้ว
โอเค
ชอบจะทำนะคน
ต่อไปคิวใครคะ
ชอบจะทำ
ต่อไปอาจารย์กี้ต่อไปอาจารย์กี
น่ารักอ่ะ
้
ต่อไปใครคะ
จับได้ยัง
ต่อไปใครเลยชูมัน
ชื่อตา
เลขอะไรกันมาดู 12
โอ้เลิศมากค่ะ
12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 6 10 12 6 32 2 6 72หรือเปล่า
ใครค่ะโดนค่ะโดนค่ะ
คุณแจ็คกี้เจ็บตัวได้เลยค่ะ
อ้า วแปะค่อยๆค่ะแปะค่อยๆกันจะได้ไม่โดนตานะค
ออกมานี่ชิมา
เอานี่
ะ
บายชิยามามามาค่ะ
จะทาไหมจะทาให้อาจารย์กี้บอ แปะค่อยๆจะทาคอทาอะไรจ้า
แล้วก็ทาให้
พัดลม
ไม่เห็นตาหรอก
อืม
ทำหัวงอกได้ไหม
ไม่ทำหัวค่ะทาหน้าทาคอค่ะทาแขนค่ะ
อุ้ยทำไมทำตาอย่างนั้นล่ะลูก
<laughs> โอเค
ตาจะไม่บ้าง
<laughs>
แล้วทำไมยังไม่เสร็จบาทนี้ เอาเลย เดี๋ยวรอให้พัดลมมานะคะเตรียมรอ
อย่าค่ะอย่าทำให้เข้าตานะคะ
ปิดตาไว้นะ
หลับตาค่ะ
ไม่เป็นไรอะ นี่ก็ชิมาโต
โอเค
ชิโยมา
โดนเยอะสุดไหม
น่ารักอ่ะ
ไปกลับไปนั่งครับ
อันนี้พี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่ต้องโดนเยอะค่ะ
ทีนี้ ท่องสูตรคูณแม่12พร้อมกันครับ
12 1เป็น12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 60 12 6 7 12 12 7 8 14 12 8 9 16 12 9เป็น182 10เป็น120 2 11เป็น132 12 12เป็น144อ่ะพี่มี่นั่งดี
อ่ะต่อจากแอกกี้คือน้อง Mimi
หนูตื่นเต้นมากเลยนะคะ ดาว หนูขอให้มันเป็นแม่ง่ายๆอยากได้แม่11มาเลย
นั่งดีๆนะครับนั่งดีๆครับ แอกแจ็คกี้นั่งดีๆครับ11น้องเอาไปแล้วจะอยู่
ไม่ผิด
ไม่ใช่ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะคุณ
หนูไม่ชอบแม่เจ็ดอ่ะไม่ชอบแม่เจ็ดกับแม่หกอ่ะ
อ้าวเริ่มค่ะพี่ครับนั่งดีๆครับพี่ครับไปนั่งกับพี่มี่ดีๆครับ
โดนปะแป้งแน่นอน1 7 7 2 14
นั่งต่อเลยค่ะ 2 7 4 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น84
ถูกนะคะเก่งเยี่ยมยอด
ก็หนูคิดว่าหนูจะผิดนะคะแต่หนูเก่ง
ต่อไป ต่อไป
กอง
กองทัพจ้า
กองก้นมาแล้วค่ะกองก้นเตรียมตัวค่ะเตรียมตัวดมก้นค่ะ เตรียมตัวดมก้นค่ะ
จึง
เราก็สอนลูกสอนเด็กเลยเนาะเฮ้ยมันมีโค้งๆขึ้นมาสาม
ง่ายมาก
3 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 6 8 3 7 20
เริ่มรอแล้ว
3 4 3
ผิดค่ะ
อุ้ยตายผิดแล้ว ตาย
โดนปะแป้งป่านิดนึงนะคะไม่ปะเยอะค่ะ
ไม่หยิบตุ๊กตา
เอาหลับตาค่ะนั่งดีๆนะ
หน้าตาดูแบบพิเรนมาก ดูเริ่มก่อนเลย
เอาแปะค่อยๆแปะค่อยๆเออเราไม่ทาตัวเอง
ตาที่จะไปทำตัวเองค่ะอยากเอาไหนเขาบอกว่าไม่เอาออกเลย
อ่ะค่ะทาเลยค่ะหลับตาค่ะทาค่อยๆนะคะอย่าให้โดนตาค่ะน้องแสบตาตาเข้าตาน้อง โอเค อ่ะทีนี้เรามาท่องสูตรคูณแม่สามพร้อมกัน
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30 30 31 33 33
นั่นไงต่อไปใครคะ
คุณแจ็ค แจ็คกะลิน
ขอให้ได้โชคดีเถอะ
อยากได้ไหม
โชคดีแน่นอนคุณโชคดีแน่นอน
ว้าวแบบเป็ด คือคุณแจ็คกี้คือแบบ
8 1 8 8 2 10 8 3 10
อ่า ครับอ่า <laughs> แจ็คกี้ทำไมโดนเยอะ
ถึงคนเดียวเลยอ่ะ
พี่แจ็คกี้ชอบอะไรที่มันสิบสิบ
อ่าทาค่อยๆทาค่อยๆใครจะทาก่อนท
ใครจะหาก่อน
แบบ
า
ตรงพันนี่ก็คือแบบ
ถ้าค่อยๆนะ
คือดูสะใจมาก กะ
ทาค่อยๆทาค่อย
ไป เอา
โอ้ย
ๆไม่ต้องไม่ต้องอ่ะทาค่อยๆเร็ว
เอาพัดลมมาทำอะไร
เราจะเฉลยแม่แปดกัน อย่าแกล้ง
สะใจมาก
อย่าแกล้งอย่าแกล้งพี่ เวลาพี่ทาตัวพี่ทาค่อยๆเอง
ทำไมที่นอนเราเลอะจังอ่ะ
หรือแป้งค่ะไม่เป็นไรค่ะหอมค่ะ
เดี๋ยวไอ้กี้จะตื่นมาแล้วหอมที่สุดในบรรดาแก๊งเราเลยค่ะ
หอมที่สุด โอเคอ่ะนั่งนั่ง
ทำไมพี่กับพ่อพี่มาเห็นล่ะผีดอก
นั่งครับพี่ทามนั่งครับ
จ้า
เรามาเฉลย เรามาท่องแม่แปดพร้อมกัน
8 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 8 10 เป็น 80 81 เป็น 88 82 เป็น 90 82 เป็น 64 82 เป็น 80
82เป็น96 ค่ะ
เออ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะค่ะ
แต่เมื่อกี้น้องพูดผิดเยอะมากเลยนะ
ผู้ผิดเยอะมากค่ะ
หรือว่าตั้งใจก็ไม่รู้
อ่ะเฮ้ยคุณผู้ชมมาดูนี่นะ
คุณผู้ชม
ปรับแป้ง
หน้าเก่า
โอ้โห สุดยอด
ต่อไปใครต่อพี่แจ็คกี้ ไม่พี่มี่ครับพี่มี่ ดูค่ะ
แม่ระยะแม่ระยะระยะระยะ
แม่อะไรคะ
เป็น10
ไหนขอดู ง่ายมาก ค่ะ10ค่ะ
10 40 7 2 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10 เป็น 100 10 11 เป็น 110 10 12 120
โอเคค่ะ
มันก็ได้ 10 10ด้วยนะ
เก่งเกินบรรยาย
ต่อไปต่อไปน้องกองทัพใช่ไหมครับ
ใช่เหลืออยู่อันเดียวแล้ว
แล้วอยู่อันสุดท้ายค่ะ
เหลืออยู่อันสุดท้ายแล้ว
เลขอะไรอ่ะ
มาดู
เลขอะไร9
ไหนขอดู
เลข9
เลข9 ท่องครับมานั่งตรงนี้ครับมานั่งตรงนี้ครับ
จริงด้วยอ่ะเลข 9
หนูดีใจได้เลข10พี่น้ำโชค
9 1เป็น9 9 2
9 2 18 9 3 24
9 3 27
9 4 30 9 5 40 5 9 6 54 9 7 62 9 8 12 9 9 80 9 7 90 91 99 90 108
เก่งค่ะ
108เหรอ
น้องกองทัพก็คือน้องเล็กที่สุด เป็นน้องอยู่อนุบาล3แต่ก็ท่องได้เก่งอยู่นะคะเก่งอยู่สำหรับวันนี้ใครหน้าขาวที่สุด
พี่ครับ แสดงว่าท่องผิดเยอะที่สุดนะคะเนี่ย
โอเควันนี้สนุกไหมวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะกดไลค์กันเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย